อีกทีหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่ง
เอาอะไรลูก อ่ะปุ๊กโกะ
โอเค โอเค
ประมาณนั้นครับ <laughs> ก็เวทีนี้ก็ วาดให้เขาไปครับวาดให้พี่
ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นคนดีไซน์เกือบทั้งหมดเลย
ใช่ก็เป็นช็อตอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนวางทีวีไว้อยาก
นี่ไง
เออ
เวลาอาเจียเหมือนไปอ้วกก็จะเป็นตัวโน้ตออกมา
ตัวโน้ตใช่ให้มันเป็น art direction นะครับ
อ๋อ
ให้มันดูเป็นแบบ
ไส้กรอกหมายถึงอะไรไส้กรอกไส้กรอก
<laughs> ไส้กรอก
ไส้กรอก
ไส้กรอกพี่กอฟช่วยคิดครับ
อ๋อ
อ่า
แล้วเราดูว่าน้องไม้อยู่ตรงไหน
อ๋ออยู่หลังๆเลยครับอันนี้ตอนเต้นครับ
อันนี้แฟนหรือเปล่า
<laughs> ใช่
อันนี้แหละฮะคือแฟนน้องก๊อฟ
อ๋อโอ้โหนี่เหรอ
อย่างนี้เขาเรียกเป็นดนตรีโซลนี่
ใช่ออก soul ออก funky ออก soul ครับเบสมันจะมีเสน่ห์ตรงแบบปั๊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 บเบสมันจะดังๆนะ
อ๋อ
มันจะ slap
จริงๆแล้ว Funk Me มันใกล้ๆกับ
ครับผม
fuck me มันเหมือนเพลงพี่นึกว่าเพลง
<laughs>
fuck me Funk Me มันคืออะไรในความหมายของน้อง
ฟังฟัง me ก็คือฟังฉันครับแต่ถ้าไม่ฟังก็ต้อง fuck me ครับ
อ๋อ อีก๊อฟ
เออ
หมายถึงว่าถ้าสมมติฟัง me คือฟังฉัน
ครับ ครับผม
เออ
ฟังฉันหน่อย
ฟังมา
นะฮะฟังฉันหน่อยถ้าสมมติไม่อย่างไรก็คือต้อ
ครับผมครับผม อ่าฮะ อ่าฮะ
ง fuck me แหละ
ใช่
เออ
ถูกต้องไหม
<laughs> ประมาณนั้นนะครับ
ใครแต่งเพลงนี้
ครับแต่งเอง
แต่งเอง
อีบ้าทำไมว่างจัดเหรอ
ไม่ก็คือเวลาจะแต่งเพลงเพลงหนึ่งสมัยเนี้ยมันต้องเป็นเพลงอะไรที่มีกิมมิค
อืม
อืม
ใช่ไหมคือทุกเพลงต้องยอมรับว่าทุกคนไม่ว่าแต่งเพลงมาต้องทำอะไรให้มีกิมมิค
อืม
อ่า
อ่าฮะอันนี้ก็เป็นหนึ่งกิมมิคที่ก๊อฟเล่นแต่ว่าถามว่า มันก็เป็นตัวเราด้วยในระดับหนึ่งคือแบบเราเป็นคนชอบแบบกวนๆอ่ะแต่คือเราไม่ได้แบบไม่ชอบแบบพูดออกมาแบบ
อืม
โจ่งแจ้งอะไรเงี้ยเราก็แบบเอ้ยแซวๆอะไรเงี้ยเราก็เลยเอาคำเนี้ยมาเล่นเหมือนแทนคำว่าฟังเป็นกับคำว่าฟังอะครับ
อืม ฟังฉัน
เออ
ฟังฉันหน่อยได้ไหมพอ
หน่อย
เออ
hook ท่อนสองของ hook ก็แบบว่าฟังอยู่ฟังอยู่
ฟัง
อืม
ฉันฟังเธออยู่
อยู่ฟังอยู่
อ๋อ
ฉันฟังเธออยู่
อ๋ออ๋อเกือบเพี้ยนนะฮะเสียงเมื่อ
อ๋อ
เออฟังอยู่อย่าฟังผิดอะไรอย่างงี้
กี้ เออเออ
อืม
ฟังอยู่สุดท้ายจะทะเลาะกันไหมสุดท้ายทุกอย่างมันต้องลงเอยด้วยดี
นี่
เออ
เออ
นั่นแหละคือบทสรุป
ลงเอยด้วย มันเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โอ้โอ้
ก็คือยังไงก็ไปตีความหมายกันเองโอ้โออาจจะเหยียบตีน
โอ้โอ้เย่
เออ
เย่
กันก็ได้ โอ้โอเพลงตัวบทสรุปอาจจะเหยียบตีนกันลองโอ้โอนะ
อาจจะแบบว่าเออเหนื่อยหรือเปล่าการพูดคุย
อ๋อ
เออ
ใช่
ท้าที่จริงครั้งนี้คือแบบได้เห็นเป็นเสื้อผ้า
ครับผม
ตอนหลังๆนี่จะเห็นน้องก๊อฟไปทำธุรกิจแว่นตาด้วย
ใช่ใช่ครับ
ธุรกิจแว่นตาชื่อ
อืม
OMFG ครับ
อืม
OMFG ตอนนี้ขายดีมาก
ครับ อ๋อดีครับ
แล้วพี่เห็นว่ามีโอกาสไป
ดีดี สวยด้วย
ครับผม
อยู่ใน fashion week ของที่อิตาลี
ครับผม ครับผมเป็น fashion week ที่จริงๆเจ้าไอคนที่ทำแว่นให้ Lady Gaga เขาขอยืมไปครับขอยืม
อืม
คน
ไปเดิน
อ๋อ
ที่ทำแว่นให้เลคือหมายถึงว่าเลดี้กาก้า
ใช่ ไม่คนที่ทำแว่นตาให้ Lady Gaga คือคนที่ทำแว่นตาให้ Lady Gaga ชื่อ Stevie Boy ครับ
ฮะ
เออ
ตอนนั้นที่ก๊อฟทำชุดก่อนหน้าเนี้ยเพลงก๊อฟ Black Hole ก๊อฟติดต่อเขาทำแว่นที่มันเป็นแว่นอวกาศอะครับ
อ่าอ่า
ก็เลยหลังจากนั้นก็ keep connection กันมาเรื่อยๆพอวันหนึ่งเราทำแว่นเราก็บอกเขาเฮ้ยเราทำแว่นเขาก็ช่วยสนับสนุนเขาก็บอกให้ส่งมาสิเขาเดี๋ยวเขาไปเอาไปเดินแบบให้
เออเก๋นะ
อืม
สรุปก็ได้มีโอกาสอยู่บนแคทวอล์ก
ใช่ใช่เขาก็ไปใช้เดินแบบ
แล้ว feedback กลับมาตอนนี้ขายเฉพาะในเมืองไทยหรือทั่วเอเชีย
คือตอนนี้ขายเฉพาะในเมืองไทยแต่ว่ามันมีอีเมลที่ส่งมาหากอฟแบบคูเวตดูไบแบบว่าให้แบบ มาส่งไปแบบให้เขาหน่อยได้ไหมแต่แบบก็เพิ่งเริ่มธุรกิจก็ไม่ได้ผลิตมาเยอะเพราะฉะนั้นก็ มีจำนวนที่ก๊อฟจะขายในประเทศไทยก๊อฟก็โอเคอยู่แล้วตอนนี้ก็เลยยังไม่อยากแบบ
อืม
คือยอดในเมืองไทยโอเคแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อคือตอนนี้ออกแบบมามันอาจจะเป็น limited edition
ใช่ใช่คือหมดแล้วหมดเลยอะครับ
เขาบอก คือ serial มันจะมี serial ของมันแต่ละอันแต่ละอันเลยด้วยซ้ำไป
ใช่ ก็ประมาณนั้นนะครับแต่คือหมดหมดแล้วก็คือหมดเลยเพราะว่าเราไม่ได้ผลิตเยอะครับ
อืม
แล้วตอนนี้ได้ผลิตต่อไหมลูก
ตอนนี้ออกแบบอีกลายที่สองมาแต่อยู่ขั้นตอนของการที่กำลังปรับแก้ detail รายละเอียดนะครับครับผม
คือหมาย
แต่ลายแรกสวยมากนะ
ครับผม
นะรายแรก
เออ
อืม
หมดไปแล้ว
เออ
ลายแรกเหลืออีกนิดนึงครับยังเหลืออยู่
ยังเหลืออยู่
เราต้องอุดหนุนน้องนะ
แต่ตัวที่มันชัดๆคือตัวแมวครับ
เออเออ
เออใช่ใช่ที่เป็นแมวอ่ะ
Seduction คือ อันนั้นอาจจะหมดแล้วเพราะอันนั้นคือการตอบรับดีมากครับ
อันนั้นสวย
อะไรนะเก๋มาก
ครับผม
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวให้น้องเอามาแล้วตอนนี้คือกว่าจะออกมาได้แต่ละรุ่นนี่คือต้องออกแบบมาหมด
เลยอ่ะ
แว่นใช้เวลาการผลิต3-4เดือนครับ
ต่อรุ่นน่ะเหรอ
โอ้ย
ต่อรุ่นครับ
ทำไมมันนานเนี่ยนะ
แล้วผลิตอันครั้งละกี่อันวะ
ก็ไม่เกินพันนะครับ
อ๋อก็ครั้งที่เราไอแมวหมดไปแล้ว
อ๋อ
ใช่ก็เกือบเลยแบบเหลือจำนวนแบบ
อืม
หลักสิบ
หลักสิบแล้วอะ
นิดเดียวเอง
จะหมดแล้วครับครับผม
เหรอมันก็ feedback กลับมาดี
ใช่ครับ
จนมาถึงเสื้อตัวนี้ฉันถามเอ๊ะไปซื้อมาจากไหนเนี่ยบอกไม่ใช่ครับพี่มดอันนี้ก็ออกแบบเอง
เสื้อผ้า โห ทำพอสมิธนี่ก็รู้สึกดี
เออ
พี่นึกว่าพอสมิธ
<laughs> ทำเป็นแบรนด์เลย
จริง
คือจริงๆก๊อฟกะจะทำเสื้อผ้าต่อเสื้อผ้าและกระเป๋าเพราะว่าที่บ้านทำกระเป๋าอยู่แล้ว
ที่บ้านทำกระเป๋าอยู่แล้ว
อืม
ครับผม
ของเขาคือไมเคิลแองเจโล
ไมเคิลแองเจโลของคุณพ่อครับฮะครับ
ของพ่อเขา
ดังอยู่แล้ว
ก็ คราวนี้ก็เลยจะทำเป็นเสื้อแบรนด์ของเราอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเอ้ยไหนๆเราจะทำแล้วเราก็ลองออกแบบ จาก MV เราก่อนเพราะว่าเราเป็นคนชอบแจ็คเก็ตหนังแต่ว่าเราอยากทำอะไรที่แตกต่างเราจะเห็นแต่แจ็คเก็ต
ค่ะ
biker แขนถ่วงแบบวินเทจสมัยก่อนจะมีแต่สีดำสีเข้มไม่ค่อยมีสีขาว
อืม ฮะ
ก๊อฟก็เลยอยากทำเป็นสีขาวให้มันเข้ากับ MV เราด้วยครับแล้วก็ไปเลือกพวกวัตถุดิบพวกแบบเนี้ยซื้อมาติดอะครับมาให้เขาติดให้
อืม มาเองหมดเลยทุกอย่าง
<laughs> อันนี้ไปซื้อมาครับไปที่ตลาดแบบว่าเหมือนที่เขาขายพวกอะไรแบบอย่างดีครับก็ไปซื้อมา
เออเห็นไหมก็เดินดูแฟ
อือฮึ
ดู
ครับผม
ชั่นเนาะ
หมายถึงครั้งนี้ก็คือออกแบบเสื้อผ้าเองด้วยก็คืออาจจะเป็น line business ต่อไปที่จะคิดจะทำ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับอันนี้คือที่กิจจะทำนะครับ
เพราะแฟนด้วยหรือเปล่าเพราะแฟนเรียน fashion design หรือเปล่าเลยบ้าดีไซน์ใหญ่เลย
ไม่จริงๆจริงๆตอนแรกอะก๊อฟอะชอบวาดรูปอยู่แล้วอย่างที่พี่มดดำเห็นว่าวาดล้อเลียนวาดอะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม อ่ะ อืม
แล้วก็ชอบออกแบบแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนจนคุณพ่อมาบอกว่าให้ทำอะไรที่เป็นของตัวเอง
อ่
อืม
มันก็เลยเริ่มจากสิ่งที่ก็ถามพ่อว่าทำอะไรดีเขาบอกว่าเริ่มจากสิ่งที่เราชอบ
า
อืม
อ่า
ซึ่งมันคือแว่น
อืม
เออ
เราก็เลยเริ่มทำแว่นเป็นอย่างแรกครับ
อืม
พอแว่นเป็นอย่างแรกเสร็จแล้วแว่นอ่ะมันผลิตช้าเขาก็เลยรู้สึกว่าอยากทำอะไรที่มัน เร็วด้วยแบบแล้วสามารถแบบควบคุมการผลิตได้เองด้วยอะไรเงี้ยครับก็คือเป็นกระเป๋าจากทาง
อืม
อืม
โรงงานคุณพ่อแล้วก็เสื้อผ้า
ก็คือเป็นแบรนด์ที่กำลังจะเกิดขึ้น
ครับ ใช่ใช่ก็พยายามทำให้มันเกิดขึ้นอยู่
เพราะว่าแฟนมีส่วนไหมแฟนคนนี้อาจจะแบบมาตอบโจทย์ก๊อฟตรงนี้ได้ว่าก๊อฟเนี่ยเขาสามารถวาดรูปหน้าแกได้เลยขอกระดาษ A4 ในระหว่างที่สัมภาษณ์ไปวาดรูปปุ๊กโกะไปไม่ต้องมีเอาแบบใหม่ๆสิ
จริงๆเคยทำ
อ๋อคุณทำ
แผ่นใหม่ๆ
เคสให้พี่บุ๊กโกะแต่เอามาให้ยังครับ
ให้แล้ว
ยัง
ให้แล้วให้แล้วที่วาด
ให้แล้วยังนั่นคนละอัน
ยัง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 เออคนละอัน
ยังไม่ได้ให้นั่นคนละอัน
ทำอะไร
กรอบโทรศัพท์มือถือ
เคส
จำได้ว่าคุณเคยบอกแต่จำไม่
อ๋อ
เคสใช่ใช่ตอนนั้นทำแล้วไม่มีโอกาสเข้ามาเลยแต่ว่าทำเป็น
ได้ บุ๊กโกะยังไม่ได้
เออ
รูปพี่บุ๊กโกะแล้วเขียนว่าบุ๊กโกะครับ
อ๋อ
อืม เห็นไหม
เพราะเราเคยเจอกันตอนตามงานไงน้องก็บอกเดี๋ยวน้องจะตับทำให
อืม ครับผมใช่
้
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวได้ในระหว่างนั้น
เก๋ๆอ่ะ
ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าทำไมก๊อฟเวลามีแฟนเนี่ยก๊อฟชอบเปิดเผยเหลือเกินว่ามีแฟนเป็นคนที่ชอบโชว์หวานติดเป็นคนที่ติดชะนีอ่ะเอาง่าย
อืม ครับผม
ไม่ใช่
ไม่
ๆเวลามีแฟนแล้วบอกชะนีจริง
เป็นคนเปิดเผย
จะดีไหมเนี่ยติดชะนี
ใช้คำเปิดเผยดีกว่า
เปิดเผยแต่จริงๆผู้ชายทุกคนก็ติดชะนีครับ
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดติดทำไม
เออ
ถ้าถามคุณแม่คุณแม่ไม่ติดหรอก
นี่เห็นไหมล่ะเป็นลูกแมวที่ก๊อฟบอกใช่ไหมลูก
แฟนที่แฟน
ใช่อันนี้แว่น
ขายดีมาก
ใส่
แว่นแว่น
อันนี้ที่แฟนเขาใส่เนี่ยคือรุ่นนี้ขายดีมาก
ใช่ รุ่นนั้นใช่ Seduction ครับ
ซีดักชั่นนะฮะในระหว่างก็จะตกว่าไปคืออันนี้แต่ที่ขายดีว่าทำไมผู้หญิงคนนี้มาตอบโจทย์อะไรในชีวิตให้ก๊อฟ
ครับผม ครับ ก็เขาเป็นคน เป็นสเปคเราครับ
เป็นสเปคเลย
หนึ่งคือเป็นสเปคสองคือเป็นผู้หญิงที่มีความฝันและมีแรงบันดาลใจในการที่จะทำอะไรที่ตัวเองฝันไว้ให้เกิดขึ้นจริงคือเป็นคนที่แบบ
อ่า
มีความเขาเรียกว่า อดทนแล้วก็มุ่งมั่นต่อสิ่งที่ตัวเองทำแล้วเวลาก๊อฟมองเนี้ยก๊อฟจะมองเห็นเหมือนพ่อตัวเอง
อืม อืม
ป้าก๊อฟจะเป็นคนที่แบบ มุ่งมั่นและทำอะไรทำงานจริงจัง passion มากๆเกี่ยวกับสิ่งที่ทำก็เป็นตรงนี้ก๊อฟรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นคนที่แบบเต็มที่กับทุกอย่างจริง
อืม อืม
เขาบอกคุณปกติก๊อฟมีแฟนเนี่ยจะไม่ค่อยพาเข้าบ้าน
ครับผม
อืม
ครับผม
แต่ผู้หญิงคนเนี้ยก๊อฟสามารถพาไปให้น้องไม้พาไปให้พ่อให้แม่แล้วเขาสามารถเข้ากับ
อ่าฮะ ครับผมอ่าฮะ
family ของก๊อฟได้จริงป่ะ
ครับผมก็ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นเลยเพราะพี่เห็นไปว่าคนนี้จะเป็นครั้งแรกปกติเราจะเคยได้ยินข่าวก๊อฟว่าก๊อฟติดผู้หญิงจนแบบทะเลาะกับครอบครัว
ครับ อืม อืม
อืม
อันนั้นคือข่าวอ่ะอันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆใช่ไหมแต่เขาบอกผู้หญิงคนนี้สามารถเข้ากับครอบครัวก๊อฟได้หมดเลยจริงไหมลูก
อ่าฮะครับผมครับผม อืม ก็คนนี้ก็จริงครับก็คือแบบเขาก็เป็นคนแบบพยายามเข้าหาผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับอืมครับ
แสดงว่าในอนาคตคิดยาวๆไหม
คือเราคิดว่าอนาคตเราจะต้องแบบคือก็วางอนาคตไว้ว่าเราควรจะ ไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ยครับคิดก็คิดไว้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็อยากให้มันปล่อยไปเป็นตามธรรมชาติ
อืม
ก็ให้ดูไว้อนาคตอาจจะที่บอกว่าเป็นสิ่งที่อย่างที่บอกต้องรอดูต่อไปประมาณนั้นอืม
นะครับอืม อืม ใช่ใช่ครับครับผม
ต้องถามก๊อฟแบบนี้จากข่าวที่มีว่าก๊อฟกับไม้เนี่ยแยกวงกันก็เราก็รู้อยู่แล้วว่ามีปัญหากันตอนนั้นมีปัญหาแตกแยกกันตลอด
อืม ฮะ ครับ อืมอืม
ก็อาจจะมี
คือจริงๆอ่ะมันเป็น
ถึงเวลา
เขาเรียกว่าตอนที่ไม่ได้ทำกอบไมค์แล้วเนี่ยคือไม่ได้เป็นเพราะว่าทะเลาะกันคือแต่เป็นเพราะว่าเหมือนแบบด้วยความที่เวลาคนเรามันโตขึ้นใช่ไหมมันจะแบบมีความแบบคิดเป็นของตัวเองมีจุด
ความคิดใครความคิดมัน
ความที่อยากมีคนเห็นว่าเราเป็นใครเราแบบเหมือนกับว่ามีจุดยืนว่าจริงๆแล้วก๊อฟกับไม้ไม่เหมือนกันนะแต่ไม่ได้
อืม
อืม
คิดว่าเพราะไม่ได้คิดว่าแบบเฮ้ยทะเลาะกันเลิกทำแบบแกนะอะไรเงี้ยเออเพราะว่าจริงๆมันก็คือพี่น้องกัน
อืม อืม อ่าฮะ
ต่อให้มีทะเลาะกันมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่มันไม่ได้แปลว่าทะเลาะกันแล้วฉันเลิกทำกับนาย
อ่าฮะ อืม
แต่ว่ามันคือแบบไม้เองก็มีจุดยืนว่าอ่ะตอนนี้อย่างที่เห็นว่าไม้ชอบฮิปฮอปไม้ชอบแบบฮิปฮอปที่เต้นเป็นเซ็กซี่เซ็กซี่แต่ก๊อฟมีความแบบชอบเป็นวงที่ก๊อฟพยายามแบบอยากทำแบบแนวนี้มานานแล้วอะไรเงี้ย
เออเออเออ เออเออ เออเออ
มันก็ชัดเจนมากขึ้น
ชอบไม่เหมือนกัน
ใช่ชอบไม่เหมือนกันมันก็ได้มาทำสิ่งที่แตกต่างกันแต่ทุกวันนี้ก็ปรึกษากันอยู่เหมือนกันเขาก็ให้ไม้ดู MV ก็ถามเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็ไม้ก็ให้ก๊อฟดู
อืม
MV อะไรเงี้ยก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันอะไรเงี้ยครับ
ก็สรุปแล้วศิลปินคนต่อไปเป็นไปได้ไหมอาจจะมาอยู่ค่ายเดียวกับคุณ
ไม่อ่ะก็คงต้องเปลี่ยนชื่อเป็นพิชยะแอนด์พิรัตเอนเตอร์เทนเมนต์ <laughs> มันถึงจะมาทำ
วันนี้ เขาบอกทุกวันนี้กลับมารักกัน
ฮะ
แบบว่าเหมือนแบบว่าไปเที่ยวด้วยกันอะไรกัน
จริงๆจริงๆเหมือนพี่น้องอ่ะเด็กๆบางครั้งมันก็จะมีแบบ
มันก็ตีกันเนาะ
มันจะตีกันบ้างมันก็แบบทะเลาะกันแต่ถามว่าไม่ใช่ว่าไม่รักแต่บางครั้งก็ไม่ได้พูดแต่พอเราโตขึ้นมาเรารู้ว่าทุกอย่างจริงมันก็คือพี่น้องกันอ่ะ
เออ
อ่า
แล้วก็เราทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย
อืม
มันเป็นเรื่องหยุมหยิมอ่ะสุดท้าย
ถามจริงๆพี่ต้องถามจริงเขาบอกที่พี่น้องคู่นี้ตีกันส่วนใหญ่เรื่องแย่งหญิงกันจริงป่ะ
ครับ อืม ไม่ไม่ใช่
เขาบอกว่าเหมือนแบบว่าผู้หญิง
ไม่ใช่
มันมีข่าวมา
จริงๆอันนี้จริง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่เรื่องนั้นเลยครับอืมจริงๆจะเป็นถ้าทะเลาะกันส่วนมากจะเป็นเรื่องงานเหมือนแบบบางครั้งแบบ
ไม่มีเลย
ทำงานมากกว่า
จะ คิดอย่างนั้นอีกคนนึงคิดอย่างนี้หรือว่าแบบตอนถ้าเป็นตอนเด็กๆเนี่ยนะตั้งแต่เด็กๆจะแบบเหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมไม่ซ้อมกันทำไมแบบไม่อย่างนี้มันจะได้พร้อมๆกันแล้วเหมือนแบบ
อืม
ไอ้นี่อยากซ้อมไอ้นี่ไม่อยากซ้อม
เออไอ้นี่อยากซ้อมนี่ไม่อยากซ้อมไอ้นี่แบบพูดพูดมากไปไอ้นี่เงียบอะไรเงี้ยแต่พอโตขึ้นมาทุกอย่างมันก็
อืม ปรับจูน
เชื่อว่าทุกคนพี่น้องทุกคนอ่ะมันมีมุมนี้อยู่
อ่าฮะ
แต่ถามว่าทะเลาะกันแล้วเลิกรักกันเป็นไปไม่ได้
อ่าฮะ
อ่า
ก็เลยแบบว่ากันไป
อืม
วันนี้ดูเป็นแบบว่าโอ้โหเป็นหนุ่ม
อืม
ขึ้นเยอะเลย
อืม
แฟนไม่อยู่เหงาไหม
ก็เหงาเหงาบ้าง
ไม่เกี่ยวอะไรกับตัวเป็นหนุ่มเลยนะเนี่ยนี่แฟนไม่อยู่เหงาไปเนี่ย
เหงาบ้างครับ กำลังคิดอยู่ว่า วนวนเข้ามาเรื่องนี้ได้ไงครับ
ก็จะถามว่าเหงาเห็นไหม
นะ นะ
เหงาไหม
ไม่ไม่
เหงาไหม
เหงาไหม
โตแล้วไม่จำเป็นต้องเรื่องนั้นเรื่องเดียวครับ
เออเขาไม่ต้อง
ครับผม
โอ้ย
เหงา
ก๊อฟ
เขาก็ทำงานของเขาไปคุณแม่อืม
เอาละเดี๋ยวเรากลับมาให้น้องได้ฝากนะฮะซิงเกิลใหม่ล่าสุดวันนี้เป็นวันแรกด้วยซ้ำไปดาวน์โหลดยังไงลูก
ครับ ครับผม ก็ดาวน์โหลดดอกจัน49171717ครับหรือว่าก็เข้าไปที่ iTunes ก็ได้
อือหือ
ตอนนี้ pre-order ได้ครับผม หรือว่า KK Box Deezer ก็ได้ครับครับผม
อืม
ครับเดี๋ยวกลับมาให้น้องฝากซิงเกิลเพลงล่าสุดของน้องที่แบบว่าน้องเป็นคนแต่งเองแล้วก็เป็น
ได้หมดเลย
อืม
คนทำเองเกือบ
แล้วกลับมาเมื่อไหร่ครับ
ฮะ
เนี่ยจะ
กูขอเบรกโฆษณาเอาเงินเข้ารายการก่อนได้ไหมฮะนะฮะเดี๋ยวกลับมาฮะ
โอเค
94 EFM.
สนับสนุนโดย All New Yaris Dash.